คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 20 พฤศจิกายน สะสมพระคำไว้ในหัวใจ มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 75 เปโตรจึงระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสไว้ว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอก ร้องไห้เป็นทุกข์อย่างมาก
คำว่า คำ จากคำที่พระเยซูตรัส มาจากภาษากรีกคำว่า เรมา ซึ่งแปลว่า คำที่ได้พูดออกมา คำที่เปล่งเสียงออกมา ซึ่งในบริบทนี้จะตรงกับความหมายแรกมากกว่า พระคัมภีร์ที่วางอยู่บนโต๊ะเฉยๆ ไม่สามารถทำให้มารซาตานวิ่งหนีไปได้ แต่ต้องเป็นพระคำที่อยู่ภายในหัวใจของเรา ร่วมกับพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพูดกล่าวออกมาในสถานการณ์นั้นๆ นี่ต่างหากที่ทำให้ศัตรูกลัวจนหัวหดไปเลย สิ่งนี้คล้ายกับสิ่งที่พระเยซูตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อ 63 ว่า ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต คำพูดที่เรากล่าวจากพระวจนะของพระเจ้า จะได้รับการเสริมกำลังโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคำของพระเจ้าเฉยๆ ไม่สามารถปลดปล่อยให้เราเป็นไทได้ แต่ต้องเป็นพระคำที่เราเชื่อและพูด ถึงจะปลดปล่อยเราให้เป็นไทได้ ดังในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 32 กล่าวไว้ ทำไมพระคำถึงมีพลังมากขนาดนี้ ก็เพราะว่าพระคำเป็นพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง คำพูดของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจสูงสุด สูงกว่าคริสตจักร สูงกว่าเหตุผล สูงกว่าความรู้ และสูงกว่ามารซาตาน ในพระธรรมลูกาบทที่ 4 ตอนที่พระเยซูทรงถูกมารทดลองในถิ่นทุรกันดาร หลังจากอดพระกยาหารเป็นเวลานานถึง 40 วัน พระองค์ทรงเอาชนะมารได้โดยใช้พระวจนะของพระเจ้า พระเยซูทรงต่อสู้กับการทดลอง โดยการอ้างพระคำของพระเจ้าเสมอ พระองค์ตรัสว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เช่นเดียวกัน คริสเตียนก็ต้องสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในหัวใจเสมอ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้พระวจนะเหล่านั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะได้สามารถนำถ้อยคำของพระเจ้าออกมาใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วเราจะมีชัยชนะเหนือทุกการทดลอง เหมือนกับที่พระเยซูทรงทำได้นั่นเอง
พระคำของพระเจ้ามีพลัง เป็นสิทธิอำนาจสูงสุด ให้เราเชื่อและพูดพระคำของพระองค์ออกมา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกสะสมพระวจนะของพระองค์ และใช้พระวจนะในทุกสถานการณ์ชีวิตของลูก ไม่ว่าลูกเผชิญสิ่งใด เพื่อลูกจะมีชัยชนะ ไม่ถูกล่อลวงให้ทำบาป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน